เดี๋ยวนี้ผมจะพาดูเครื่องเชื่อมเลเซอร์นะครับ ซึ่ง มีคนถามมาเยอะนะครับว่า มันมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวดูเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็จะเป็นตัวนี้ปืนเชื่อมนะครับผมที่เห็นเนี่ย ปืนก็ราคา หลายหมื่นละนะผมว่านะ ไอ้สองพันกว่าหรือพันกว่าเนี่ยไม่มีนะครับผมนี่นะครับปืนนะครับ แล้วก็สายยาวประมาณแปดเมตรนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเครื่องตัวนี้ เครื่องเอ่อตัวนี้เป็นตัวฟีดลวด นะครับผมป้อนลวดเข้าไปในในปืนเชื่อมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเครื่องเชื่อมนะครับผมนี่ ทุกอย่างก็อัพมาเป็นภาษาไทยหมดแล้ว นี่นะครับ แล้วก็ต้องต่อกับตัวนี้เป็นถังอาร์กอนนะครับผมใช้เป็นก๊าซอาร์กอนนะครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องเชื่อมเลเซอร์แบบนี้นะครับ ทาง Win Win Excel ก็มีหลายรุ่นหลายราคาเลยนะครับ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดแล้วก็ราคาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ เราพร้อมที่จะจัดเครื่องให้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับผม และอย่าลืมนะครับ แจ้งว่าดูมาจากคลิปช่างโจ๊กลำปางนะครับ ก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับผมอ๋อแล้วถ้าลูกค้ากลัวเชื่อมไม่เป็นนะครับ เรามีทีมงานสอนแบบจับมือทำเลยนะครับ ส่วนบริการหลังการขายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีปัญหาโทรสอบถามได้ตลอดนะครับ บริการดีขนาดนี้ต้อง Win Win Excel ที่เดียวนะครับ
ตรวจสอบเอ้ยถามเช็คราคาสามเจ้าแล้ว นี่ของวินวินถูกสุดแล้ว